สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้พี่นุ้ยก็ไปเป็นทีมงานของแคสแงะด้วยนะคะแคสแงะก็ถ่ายงานนะคะถ่ายคลิปสปอนเซอร์อยู่นะคะก็วันนี้นะคะมีทีมงานเยอะมากนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลี้ยงเขา
ทีมงานเยอะนะครับก็ เอ่อยูทูบเบอร์นะครับก็หลายช่องนะครับก็เข้าไปดูในช่องแคสแงะกันแล้วกันมีเยอะเลยนะครับ
แล้วจะเลี้ยงอะไรเขา
เลี้ยงส้มตำนะครับก็
ครัวใส่แดกพี่นุ้ยอีกแล้ว
พี่ อ่าใช่ลำบากครัวพี่นุ้ยนะครับผมก็ครัวสายแดกพี่นุ้ยกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพี่นุ้ยจะตำส้มตำขนาดไหนถึงจะพอคนงานนี่นะคะนี่ พี่ต้นก็นั่งรออยู่นี่เลย เนี่ยนะคะตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็ขอเวลานะคะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้นะคะตอนนี้เขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะพี่นุ้ยก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยโอ้โห มะละกอพี่นุ้ยนี่นะคะแบบเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีพวกน้ำปลา นะคะผงปรุงรสนะคะพริกนะคะแล้วก็ นี่เลย ที่คนนะคะแล้วก็นี่นะคะก็จะมี ปลาหมึกนะคะแล้วก็หมูยอ นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะถั่วมะนาวแล้วก็มะเขือนะคะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราจะตำพริกก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีเสียงดังบ้างอะไรบ้างนะคะเนื่องจากเขาทำงานกันอยู่บนหลังคานะคะ นะคะเราขั้นตอนแรกก็ใส่กระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผงอร่อย นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะทำการใส่พริกกันเลย นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องตำ พริกให้แตกก่อนนะคะ นี่นะคะปลาร้าของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยหอมมากนะคะ แบบว่าเอาตัวด้วยนะ แล้วก็วางไว้ นี่เลยบีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ปิดนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ทำชิมดูนะคะว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ อร่อยแล้วนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศเลย นะคะ นะคะแล้วก็ใส่เส้นมะละกอเลย นี่นะคะ อร่อยแล้ว นะคะเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานทิ้งไว้นะคะตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็ขอเวลา ตักส้มตำนะคะใส่ถาดไว้ก่อนแล้วก็ตำต่อเลยนะคะ ค่ะดู โหดูส้มตำถาดยักษ์ของพี่นุ้ยดิตอนนี้ยังไม่เสร็จนะพี่นุ้ยก็ลืมถ่ายอ่ะตอนเทอ่ะทำคนเดียวไงไม่มีคนช่วยไง
โอเค โอเค
นะคะอันนี้ก็ไข่วางแล้วเราจะทำการวาง ขนมจีน เนี่ยค่ะส้มตำถาดยักษ์ของพี่นุ้ยนี่ดู ดู โอ้
โอ้
ประมาณสิบโอได้
โอเคไปไหนเนี่ย
มันกินข้างนอก
โอ้ไปกินข้างนอกนะครับ
เนี่ยค่ะก็ประมาณสิบโลได้นะคะ วางแล้ว
วางแล้ว
โอ้
โอ้โหสุดยอดนะครับ
โห หนักมาก
ฮะ
หนัก
หนักก็ประมาณสิบโลไม่หนักยังไง
น่าจะสิบกว่านะเนี่ย
อันนี้ น่ากินไหมพี่นุ้ย
น่ากินดีดูดิ
อือหือ
มีขนมจีนฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีแคบหมู
ว้าว
อร่อยมากๆพี่กดยังทำงานอยู่เลย
พี่กดอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่เป็นหมูเป็นไก่นะครับก็จะไม่ค่อยเห็นพี่กดฮะ
เฮ้ยเฮ้ย แต่กินไข่ไง
กินไข่โอ้ลูกไก่
กินไข่พี่กดอ่ะ
โอเคนะครับผมก็
นี่ไงพี่กดก็จะมากินป่อนนี่ไง
อันนี้อันนี้พี่นุ้ยจะเลี้ยงทีมงาน
เลี้ยงทีมงานของแคสแงะวันนี้ฮะเข้ามา ทำงานกัน
ติดตั้งโซลาร์เซลล์
ใช่นี่ไงนี่ไง
โอเค โอเคนะครับโอ้
โอ้โหดูเสื้อเปื้อนหมดเลยอะ
แน่โฆษณาให้ด้วยนะครับผมสุดยอดมาก
ก็จะมานำเสนอการกินที่ถูกวิธีนะครับ
ยังไม่ทำอะไร
พอพอพี่กด กินมะกอมั่ง กินแต่ปลาหมึกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่ทันแล้วเข้าปากไปแล้ว
เบาๆสิ ของมีน้อยนะเนี่ย
อร่อย
นี่นะครับพี่กดชิมแล้ว
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดกดเอาเนี่ย
พี่กดชิมแล้วนะครับ โอ้โหพร้อมไข่ต้มครึ่งลูก สุดยอดนะครับ ก็พี่นุ้ยชิมหน่อย เป็นไงพี่นุ้ยเป็นไง
อร่อยจริงๆ
อร่อย หัวพี่หนู
พอพี่หนุ่มกินปลาร้าไม่ได้กินแต่กากหมูก็แล้วกัน
ของ โอเคฟันก็ไม่ค่อยดีระวังฟันหลุดนะ
ฝันหลุดไม่กลัว
โอ้โหนะครับก็กินกันหมดนี่น่าจะไม่หมดนะครับ โอ้โห สุดยอดมากช่างเมธบอกว่าช่างเมธบอกว่าชอบนะครับผมสำหรับส้มตำนะครับอาหารกลางวันเวลาไปทำงานนะครับช่างเมธชอบมากนะครับผมอ่ะอันนี้พี่โก้นะครับ พี่โก้ขอคำที่อร่อยที่สุดในโลกหน่อย พี่โก้โอ้โหนี่ช่างเมธนะครับ ก็ช่วยนะครับให้มะนาวนะครับ นะครับผม เต็มหงำเลยนะครับก็เปรี้ยวหรือว่าอะไรฮะ
อันนี้เรามากินกลางทางนะเนี่ย
อ๋อกินกินข้างทางนะครับ
กินข้างทาง
อร่อยมากนะครับ
พี่นุ้ยก็จะกินแล้วไม่ถ่ายสักทีเลยอ่ะ
อ่ะพี่นุ้ยขอสักทีหนึ่ง โอ้โหพี่นุ้ยนะครับก็ฟันเยอะนะครับไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เก็บหมดนะครับส่วนพี่กดนะครับ
นู่นฟันน้อยอยู่นู่น
นี่ครับนี่ฟันน้อยนะครับแม่พี่ต้นกัดก้า
มีซี่เดียวมีฟันซี่เดียว
ฮะ นั่นไงแม่พี่ต้นนะครับบอกว่าจะเข้าฉากแล้วนะครับทนไม่ไหวนะครับ
น้ำลายไหล
ไหนนะครับที่ชอบคลิปส้มตำถาดของพี่นุ้ยแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามในช่อง NNK Channel ให้กับพี่กดด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผม
แทงโก้ Channel ครับ
สมาชิก นี่ครับ
ช่างเมดีไอวายครับผม
ครัวพี่หนู
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ต้นกาก้า
ต้นการกล้าช่องมาแทนแทนพี่ต้นไง
อันนี้ต้นต้นต้นกาก้านะครับ
ตัวแทนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปด้วยบรรยากาศกินแบบอร่อยๆแบบนี้นะครับผม
อืม